เกิดเหตุคนร้ายลอบวางระเบิด เผายางรถยนต์หลายจุดในพื้นที่จังหวัดยะลาคาดเป็นฝีมือกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์เจ้าหน้าที่เข้าเก็บกู้ตรวจสอบ วันที่ หนึ่ง กันยายน หกแปด ร้อยตำรวจเอกมนตรีจันเมืองรองสวสอบสวน สถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาเปิดเผยว่า ศูนย์นาฬิกายี่สิบเก้านาทีได้รับแจ้งเหตุคนร้ายลอบเผายางรถยนต์บนถนนหมายเลข สี่ร้อยเก้า เผา และยิงหม้อแปลงไฟฟ้าเสียหาย และตั้งวัตถุต้องสงสัย บริเวณตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคารกรุงไทย ด้านหน้าร้านสะดวกซื้อสาขาบ้านเนียงพื้นที่หมู่ สี่ บ้านเนียงตอเปาะเส้ง อำเภอเมืองยะลาจังหวัดยะลา ต่อมาเวลา ศูนย์นาฬิกาห้าสิบห้านาทีเกิดเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม ภายในปั๊มน้ำมันบ้านกำปงบืน ตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา และเวลาใกล้กันศูนย์วิทยุ สถานีตำรวจภูธรกาบังได้รับแจ้งเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม อีกจุดในปั๊มน้ำมันหมู่ที่หนึ่งตำบลกาบัง อำเภอกาบังจังหวัดยะลา เบื้องต้นทั้งสามจุดไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่สร้างความตื่นตระหนกแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างมากเจ้าหน้าที่ได้ปิดกั้นพื้นที่พร้อมรอชุดเก็บกู้ และตรวจสอบวัตถุระเบิด และเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่สิบยะลาเข้าตรวจสอบเพื่อเก็บหลักฐานอย่างละเอียดต่อไป ขณะนี้ยังไม่สามารถยืนยันชนิดวัตถุระเบิดได้แน่ชัด ทั้งนี้มีรายงานว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาตรงกับวันครบรอบการก่อตั้งขบวนการเบอร์สตู้ซึ่งกลุ่มก่อเหตุรุนแรงมักฉวยโอกาสใช้วันดังกล่าวสร้างสถานการณ์เชิงสัญลักษณ์เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ที่ต้องการแสดงศักยภาพว่ายังสามารถก่อเหตุได้โดยก่อนหน้านี้ได้มีการแจ้งเตือนกำลังเจ้าหน้าที่ให้เพิ่มความระมัดระวัง เนื่องจากเป้าหมายอ่อนแอ และเจ้าหน้าที่รัฐยังคงถูกหมายตาในการก่อเหตุอย่างต่อเนื่อง